มาครับ โอเค เมื่อกี้ผมอธิบายไปประมาณ 20 กว่านาที แล้วผมก็ลืมเปิดไมค์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเรื่องแผนที่นะครับ แล้วก็การคำนวณวันและเวลาจากแผนที่โลกนะครับ แล้วก็เรื่องมาตราส่วนแผนที่นะครับ โดยที่ปกติโลกเราก็จะแบ่งเป็น 120 เอ้ย 360 องศาใช่ไหมครับ ซึ่งมันเป็นทรงกลมอยู่นะครับ ไม่ว่าจะมองจากบนล่างซ้ายขวามุมไหนนะครับ ถ้ามองเป็นในมุม 2 มิติ มันก็จะเป็น 360 องศาเหมือนกันหมดนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเป็นแนวตั้งกับแนวนอนใช่ไหมครับ ถ้าเป็นตามคณิตศาสตร์ตามปกตินะครับ โดยทางภูมิศาสตร์แนวตั้งเราจะเรียกเป็นแนวลองจิจูดนะครับ ส่วนแนวนอนก็จะเป็นเรียกว่าละติจูดนะครับ โดยที่เขตเวลาที่เราใช้เรียนกันในการแบ่งนะครับ เราจะเรียกว่า GMT นะครับ แล้วก็เวลามาตรฐานที่เราใช้เขาจะเรียกว่า UTC นะครับ ซึ่งถ้าเป็นบวกก็คือมันเร็วกว่านะครับ ถ้าเป็นลบก็คือมันช้ากว่านะครับ แล้วเวลานะครับ เราจะคำนวณจากตะวันตกไปตะวันออกเสมอครับ หรือก็คือจากซ้ายไปขวานะครับ จาก Western ไป East นะครับ อันนี้ก็ควรจำได้ครับ เผื่อมันให้องศามันเป็น Western กับ East นะครับ แล้วก็จาก 1 UTC ก็คือมันนับเป็นชั่วโมงเรื่อยๆนะครับ บวกลบนะครับ 1 UTC มันก็จะเป็น 15 องศานะครับ ทำให้เราเอาไปหารนะ 360 มันจะได้เป็น 24 เขตเวลานะครับ โดยที่มันจะนับจากลองจิจูดนะครับ ลองจิจูดคือเส้นแนวนอนใช่ไหมครับ เราจะนับว่ามันตัดกับเส้นผ่านศูนย์กลางตรงไหนนะครับ สมมุติมันตัดที่ประมาณตรงนี้ครับ มันก็จะโค้งๆครับ มันก็จะเป็นเวลาที่เท่านี้ครับ จุดที่มันตัดครับ ซึ่งปกติกรีนิชมันก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ให้มันสมมติมันอยู่ประมาณตรงนี้แล้วกัน แล้วสมมติให้ตรงนี้มันเป็นเส้นแกน ให้เป็นเส้นน้ำเงินครับ ให้มันเป็นเส้นแกน x แล้วตรงนี้เป็นเส้นแกน y นะครับ แล้วจาก Western ไป East นะครับ ฝั่งขวามันจะเดินไวกว่าฝั่งซ้ายเสมอนะครับ เหมือนคณิตศาสตร์เลยครับ แต่ถ้าเรามองในรูปทรงกลมนะครับ มันจะกลายเป็นแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายมันก็สามารถไปได้จนสุดวงกลมนะครับ ขออภัยนะ ด้านขวามันก็สามารถไปได้แบบนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งแสดงว่าเวลาที่ต่างกันจริงๆนะครับ มันสามารถไปได้2ทางนะครับ มันสามารถจากจุดตรงนี้ครับ มันสามารถไปซ้ายจนสุด ไปขวาจนสุด มันก็พบกันเหมือนเดิมได้นะครับ แต่ว่าตามการแบ่งเขตเวลา เรายึดเมืองกรีนิชเป็นหลัก แสดงว่า ถ้าสมมุติอยู่ตรงนี้กับอยู่ตรงนี้ แล้วเขาถามว่าเวลาห่างกันเท่าไหร่ คุณก็สามารถตอบตรงนี้ ซึ่งมันเป็นระยะห่างอีกตรงหนึ่งที่มันสั้นกว่า อาจจะตอบได้ถ้าคุณไม่ได้เรียนมา แต่จริงๆแล้ว เราต้องผ่านเมืองกรีนิชที่ตำแหน่งศูนย์เสมอนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวานะครับ ถ้าคุณอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะนับเวลาจากตรงนี้นะครับ เดินมาตรงนี้นะครับ เดินมาจนถึงตรงนี้ครับ นี่คือการแบ่งเส้นเวลานะครับผม ประมาณนี้ครับ ซึ่งสมมติว่าแล้วถ้าคุณอยู่ฝั่งเดียวกันล่ะ คุณอยู่ฝั่งขวากับฝั่งขวาเป็นจุดสีดำนะครับ ตรงนี้เป็นเมืองหมายเลข1ส่วนตัวนี้เป็นเมืองหมายเลข2มันเดินทางจากซ้ายไปขวาอยู่แล้วใช่ไหมครับ แสดงว่าเมืองหมายเลข2อ่ะ มันต้องเวลาเร็วกว่าเสมอ เราก็แค่หาผลต่างว่าตรงนี้อ่ะมันห่างกันกี่ชั่วโมง แล้วก็มาดูว่าเขาให้หาวันเวลาที่หมายเลข1หรือหมายเลข2ครับ ถ้าอยู่ฝั่งซ้ายถ้าอยู่ฝั่งซ้ายก็เช่นกันนะครับ อันนี้มันจะนับองศาบวกเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ บวกเพิ่มไปเรื่อยๆ คืออันนี้ยิ่งติดลบเยอะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้คือยิ่งเป็นบวกเยอะนะครับ ฝั่งซ้ายยิ่งติดลบเยอะ ฝั่งขวายิ่งเป็นบวกเยอะนะครับ แต่เวลาแสดงสัญลักษณ์ Western กับ East นะครับ เขาจะไม่แสดงบวกลบนะครับ เพราะว่ามันเป็นการบ่งบอกอยู่นะครับว่าอยู่ที่ทิศทางไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันเลยดีกว่านะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ โดยผมก็เตรียมโจทย์มาประมาณกี่ข้อวะ 8 ข้อนะครับ ที่หลักๆนะครับ จริงๆก็ตามชีทครูนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจหาเพิ่มแล้ว มาดูกันเลยดีกว่าว่าการคำนวณมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จาก 120 East ไปนิวยอร์ก 75 West นะครับ เราต้องจำนะครับว่ามันเดินทางจาก East มันเดินทางจากอะไรวะ มันเดินทางจาก West ไป East เสมอนะครับ ก็คือจาก W ไป E นะครับ แสดงว่านิวยอร์กมันเดินทางช้านิวยอร์กเวลามันช้ากว่านะครับ คือมันอยู่ที่ 75 องศานะครับสมมติเราวาดรูปโลกนะครับ ไอ้ตรงนี้เป็น Western ไป East นะครับปักกิ่งมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่มันน่าจะอยู่120 องศา คือมันอยู่ทางขวานั่นนะครับ ส่วนนิวยอร์กมันอยู่ทางซ้ายก็คือ 75 องศานะครับตรงกลางมันจะเป็น 0 องศาใช่ไหมครับ แสดงว่านิวยอร์กมันไปทางซ้าย 75 องศา แล้วก็ไปทางขวา 120 องศา แล้วก็ดูผลต่าง มันจะเป็น 195 องศานะครับ 195 องศามันเป็นกี่ชั่วโมง แล้วก็หาร 15 ไป ได้เป็น 13 ชั่วโมงนะครับ จากเวลาศุกร์ที่ 12 นาฬิกานะครับ แล้วลบออก 13 ชั่วโมง มันก็จะกลายเป็นวันก่อนหน้านี้นะครับ ที่เวลา 23 นาฬิกานะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการดูนาฬิกาทั่วไปนะครับ ถ้าเรารู้ UTC นะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับ อ่ะ ถ้าลบ 12 นาฬิกาจากตรงนี้ไป มันก็จะกลายเป็น 000 ใช่ไหมครับ พอลบอีก 1 มันก็จะกลายเป็น 23 ใหม่นะครับ เพราะว่า 000 กับ 24 ชั่วโมงอ่ะ มันเท่ากันนะครับ โอเค ต่อมาวอลเลย์บอลที่บัลแกเรีย 30 East เริ่มเที่ยง แล้วผู้ชมในประเทศไทย 100 East และเกาหลีใต้ 135 รับชมในเวลาใด เดี๋ยวนะ ประเทศไทย 100 East มันมายังไงวะ อ่ะ โอเค เดี๋ยว ประเทศไทย 100 East มันมายังไงวะ อ่ะ ขออภัยนะครับ เปลี่ยนเป็น 105 องศานะครับ เพราะว่า UTC อยู่ไทยปกติมันเป็น 105 นะครับ ผมเขียน เอ้ย ผมพิมพ์มาผิดนะครับ อ่ะ โอเค เราก็จะดูนะครับ East มันคือฝั่งขวาใช่ไหมครับ จาก Western ไป East คือจากซ้ายไปขวานะครับ แสดงว่ามันอยู่ฝั่งเดียวกันหมด แสดงว่ายิ่งองศามากมันยิ่งเวลาไวนะครับ แต่ถ้าเป็น Western คือยิ่งองศามากยิ่งเวลาน้อยนะครับ โอเคครับ บัลแกเรียมันอยู่ 30 ไทยก็อยู่ไวกว่าบัลแกเรีย แล้วเกาหลีใต้ก็ไวกว่านะครับ ไวกว่าไทยกับบัลแกเรียนะครับ แสดงว่าเราก็จะสามารถหาคำนวณเวลาได้จากผลต่างเวลา เอ้ย ผลต่างองศาเลยครับ โดยที่ไทยนะครับ ห่างจากบัลแกเรียก็คือเอา 105 องศาไปตั้งลบกับ 30 องศาก็จะกลายเป็น 75 องศานะครับ ส่วนเกาหลีใต้นะครับ ก็จะเอา 105 องศาไปลบกับ 30 องศาก็กลายเป็น 105 องศาครับ แล้วก็ทำเป็นชั่วโมงโดยการหาร 15 นะครับ หาร 15 องศานะครับ มันจะกลายเป็น 5 ชั่วโมงนะครับ ส่วนนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่วะ ถ้ากลายเป็น 7 ชั่วโมงครับ แสดงว่าไทยเร็วกว่า 5 ชั่วโมง แล้วก็เกาหลีเร็วกว่า 7 ชั่วโมงนะครับ เกาหลีใต้นะครับ ก็เราก็เอาไปบวกกับตรงนี้ครับ ตอนเที่ยงนะครับ มันก็จะกลายเป็น อันนี้ก็จะกลายเป็น 17 นาฬิกานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะกลายเป็น 19 นาฬิกานะครับ อันนี้บวกเลขปกตินะครับ มาดูข้อต่อไปนะครับ เมืองกรีนิชแล้วก็เมืองไทยนะครับ อันนี้เราควรรู้นะครับ เพราะว่าเราอยู่ประเทศไทยนะครับ มันเป็นข้อสอบประเทศไทย ประเทศไทยก็คือมันเป็น UTC บวก 7 นะครับ หรือตามข้อเมื่อกี้ก็คือมันเป็น 105 องศานะครับ ถ้าคูณ 15 เข้าไป คูณ 15 คูณ 7 ก็เป็น 105 นะครับ ส่วนเมืองกรีนิชมันเป็นเวลามาตรฐานอยู่แล้วครับ มันจะเป็นบวก 0 ครับ แสดงว่าที่ไทยอ่ะมันเร็วกว่าอยู่ 7 ชั่วโมงได้เลยนะครับ เพราะว่าบวก7ตรงนี้มันคือกลายเป็นชั่วโมงนะครับ แล้วไอ้ตรงนี้มันเป็นวันจันทร์ที่ 3 ทุ่มนะครับ เราก็บวก7ชั่วโมงได้เลยนะครับ มันก็จะกลายเป็น 28 นาฬิกานะครับ ของ วันจันทร์อยู่นะครับ ซึ่งมันเลย 24 ไปแล้ว เราก็จะทำการลบ 24 ออก มันจะกลายเป็น 4 นาฬิกาของวันอังคารนะครับ อ่ะ เราก็จะได้รับชมที่เวลานี้นะครับ ถ่ายทอดสด มา ต่อมานะครับ ถ้าโทรศัพท์จากกรุงเทพ 9:30 โทรติดต่อกับฮ่องกงที่ 120 ตะวันออก ทางนั้นจะตรงกับ เวลามาตรฐานฮ่องกงที่เท่าไหร่ ตะวันออกก็คือทางขวาใช่ไหมครับ ประเทศไทยก็อยู่ที่ 105 องศาทางขวา อ่ะ อยู่ประมาณนี้ฮ่องกงก็ผ่านไปอีก อ่ะ ตรงนี้ 120 ตรงนี้ 105 อ่ะ ประมาณไป แสดงว่าทั้งสองที่นี้มันห่างกันแค่ 15 องศาครับ ถ้า คิดเลขปกตินะ 15 องศาก็หารไป มันก็จะกลายเป็น 1 ชั่วโมงครับ แสดงว่าฮ่องกงเร็วกว่า 1 ชั่วโมง เราก็แค่บวกไปอีก 1 ชั่วโมงจากตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็น 10 โมงครึ่งนะครับ โอเคครับ มาดูต่อกันดีกว่าครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เรียงข้อตามชีทนะครับ มันก็ ก๊อปมามั่วๆนะครับ ประเทศเยอรมันเวลามาตรฐาน 15 องศาตะวันออกนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเวลามาตรฐาน ที่ 135 ตะวันออก ถ้าหาก ประเทศเยอรมันเป็นวันจันทร์ที่ 9 นาฬิกาจะตรงกับญี่ปุ่นเวลาวันและเวลาใดครับ ตะวันออกก็อยู่ทางขวาเหมือนเดิมนะครับ แสดงว่าก็เอาลบกันนะครับ หาผลต่างก็จะได้เป็น 120 องศา 120 องศาหาร 15 มันจะกลายเป็น 8 ชั่วโมงนะครับ 8 ชั่วโมงคือ ประเทศที่องศาตะวันออกมากก็จะเร็วกว่านะครับ ก็คือญี่ปุ่นเร็วกว่าอยู่ 8 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เอา 0.99 ตรงนี้มาบวก 8 ชั่วโมงเลยนะครับ พยายามทดน้อยๆก็ดี แต่ยังไงก็ได้ แค่ทำถูกก็พอนะครับ มันก็จะกลายเป็น 17 นาฬิกานะครับ ของวันเดียวกันนะครับ วันไหนนะครับ มันอันนี้เป็นวันจันทร์ อันนี้ก็ต้องเป็นวันจันทร์เหมือนกันนะครับ เพราะว่า มันห่างกัน ไม่ครบวันนะครับ ไม่ครบไปเป็นวันใหม่นะครับ มันก็ยังเป็นวันเดิมนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เมือง X เป็นวันจันทร์เวลา 3 ทุ่ม เมือง Y เป็นวันอังคารเท่านี้ แล้วทั้งสองห่างกันกี่องศา ซึ่งวันอังคารกับวันจันทร์ แน่นอนครับวันอังคารมันต้องไปไวกว่าวันจันทร์อยู่แล้ว หรือถ้าข้ามเป็นสัปดาห์มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ มันนานเกินไปนะครับ แสดงว่าถ้าบวก 3 ไปอีก มันก็จะกลายเป็น 24.00 หรือว่า 0.00 นะครับ เมื่อเหมือนกันนะครับ แต่ ถ้าพอครบ 20 มันก็จะกลายเป็นเท่านี้ อ่ะแสดงว่าตรงนี้มันบวกไป 3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ 3 ชั่วโมงอ่ะ แล้วก็บวกต่อไปอีก 9 ชั่วโมง 15 นาทีครับ มันก็จะได้ว่ามันห่างกันอ่ะ 12 ชั่วโมง 15 นาทีนะครับ โดย 12 ชั่วโมง 15 นาทีตรงนี้ เราก็จะทำการคูณ 60 ให้มันกลายเป็น ขออภัยนะครับ เราจะทำการคูณ 15 ให้มันกลายเป็นองศานะครับ คูณ 15 องศาเข้าไปนะครับ โดยที่เราต้องคูณ โดยที่ตรงนี้มันเป็นนาที มันเป็นฐาน 60 อยู่ เราต้องแปลงให้มันเป็นชั่วโมงก่อนนะครับ เราค่อยจะคูณ 15 ได้นะครับ เพราะว่า 15 ตรงนี้มันเอาใช้คำนวณกับชั่วโมงนะครับ 12 คือเราคูณได้เลยครับ 12 คูณ 15 ก็เป็น 180 นะครับ ส่วน 15 ถ้าเราทำเป็นเศษส่วน ถ้าเราทำเป็นเศษส่วนก็คือ มันจะเป็นถ้าเราทำแบบคิดเทียบกับชั่วโมงก็คือเอา 60 หารมันจะกลายเป็น1ส่วน4นะครับ แล้วค่อยเอาไปคูณ 15 อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราต้องแปลงหน่วยตรงนี้ให้เป็นชั่วโมงก่อนครับ ค่อยจะคิดได้นะครับ พอคูณ 15 ก็จะบวกเป็น 3.75 มันก็จะกลายเป็น 183.5 องศานะครับ 0.75 องศาครับ หรือว่าจะแปลงเป็นชั่วโมงให้หมดก่อนเราค่อยเอามาคูณทีเดียวก็ได้นะครับ อันนี้ก็เอาตัวด้านหลังครับ มันเป็นหน่วยนาที แล้วก็เอาไปหาร 60 หาร 60 ก็จะกลายเป็น1ส่วน4ก็จะกลายเป็น 22.25 แล้วก็ค่อยเอาไปคูณตรงนี้ก็ได้คำตอบเท่าเดิมครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เราก็จะเอามาแปลงเป็นลิปดาต่อนะครับ ถึงมาตรงนี้เราก็อาจจะไม่มี choice นะครับ เพราะว่าจุดทศนิยมที่เป็นองศาเขาไม่นิยมใช้กันนะครับ เขาจะใช้เป็นลิปดานะครับ เราก็จะแปลงจาก 75 องศาลิปดา สิ่งที่ควรรู้ก็คือ 1 องศาเท่ากับ 60 ลิปดานะครับ แสดงว่าตรงนี้เราต้องมาแปลงต่อให้มันกลายเป็นเลขฐาน 60 นะครับ จาก 0.75 เราแปลงเป็นเลขฐาน 60 ก็คือ 0.75 ถ้าแปลงเป็นหน่วยทศนิยมก็คือมันเป็น 3 หาร 4 นะครับ แล้วก็คูณด้วย 60 มันก็จะกลายเป็น 45 ลิปดาครับ มันก็จะได้ว่าเป็น 183 องศา แล้วก็ 45 ลิปดานะครับ ข้อนี้ก็ตอบประมาณนี้ครับ ถ้าเร็วไปก็หยุดแล้วก็ slow ดูนะครับเมือง A อยู่ในแนวลองจิจูด 163 องศา แล้วก็เมือง B อยู่ในแนวลองจิจูด 159 องศา Western กับ East มันต้องเดินทางจาก Western ไป East ตลอดใช่ไหมครับ แสดงว่าเมือง A มันเร็วกว่าเมือง B ครับ คือ ซึ่งเขาให้เวลาของเมือง A มา เมือง A มันเป็นเท่านี้ ส่วนเมือง B มันเราไม่รู้นะครับ เราก็ต้องเอาหาผลต่างองศากันครับ แล้วก็เอามาดูว่ามันเป็น มันเป็นกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะครับ แล้วก็เอามาเทียบดูนะครับ โดยที่เราก็จะเอา 163 บวกด้วย 159 องศา ก็จะกลายเป็น 322ตรงนี้หาร 15 ครับ แปลงเป็นชั่วโมงนะครับ มันจะได้เป็น 2 1 เอ้ย 2 15 30 แล้วก็เหลือเศษเป็น 22 22 ลบ 15 ก็จะเหลือ 7 นะครับ กลายเป็น 21 เศษ 7 ส่วน 15 นะครับ ตรงนี้เศษทศนิยม ถ้าเราจะเอาไปแปลงให้มันเป็น ชั่วโมง ก็คือเราก็เอาไปคูณ เอ้ย ถ้าเราแปลงให้มันเป็นนาทีก่อน แล้วก็เอาไปคูณ 60 ใช่ไหมครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นหน่วยชั่วโมงอยู่ แล้วก็คูณแค่ด้านหลังครับ เพราะว่าเราจะเอาไปคำนวณในการหาว่าจากตรงนี้นะครับ มันเป็น กี่ชั่วโมงกี่นาทีนะครับ คูณ 60 แค่ตรงด้านหลังครับ มันก็จะ คูณได้เป็น 4ตัดกัน 15 ตัด 60 ก็จะเป็น 4 4 คูณ 7 ก็เป็น 28 นะครับ ก็จะกลายเป็น 21 ชั่วโมง 28 นาทีนะครับ แล้วเราก็จะเทียบจาก เมือง A นะครับ เมือง A ก็ต้องลบออกนะครับ เพราะว่าเมือง A เร็วกว่านะครับ จาก 10.45 ลบออก 21.48 นะครับ ซึ่งถ้าลบกันแล้วมันก็จะได้เป็น ลบ 11.17 นะครับ แล้วก็ ถ้าบวก 24 ไปมันก็จะกลายเป็น 23.17 ของ วันเสาร์นะครับ เพราะว่า ตรงนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะครับ ซึ่ง แบบนี้มันผิดนะครับ วิธีที่ถูกต้องก็คือเราต้องคิดแยกนะครับ นาทีกับชั่วโมงนะครับ ถ้าคิดตามคณิตศาสตร์มันควรจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าคิดตามนาฬิกาจริงๆ เราก็ควร จะดูหลักตามความเป็นจริงนะครับ ดูที่จาก 10.45 ลบกับ 21.48 นะครับ สมมุติว่าดูแค่เราต้องคิดแยกนะครับ เป็นนาทีกับชั่วโมงนะครับ สมมุตินาทีนะครับ มันมี 45 กับ 48 ใช่ไหมครับ สมมุติ 45 มันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ผมเขียนผิด มันไม่ใช่ 48 นะ มันเป็น 28อ๋อเขียนผิดอีกแล้ว ขออภัยนะครับ แต่ลบเลขถูกอยู่นะ อ่ะ คือตรงนี้มันเป็น 45 ครับ เอาผมพูดผิดไหมอ่ะช่างมาเถอะ อ่ะถ้า ย้อนกลับมา 28 นาที มันก็จะอยู่แค่ ประมาณตรงนี้ครับ เออ มันก็อยู่แค่ประมาณตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าตรงนี้นะครับ เราเอา อ่ะ ขออภัยนะครับ ไอ้ตรงนี้ถ้าบวก24ไปมันจะกลายเป็น 12.43 นะครับ แต่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราคิดบวก24เข้าไปตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็น 43 นาทีครับ ซึ่งมันก็ไม่ตรงกับนาฬิกาตามหลักความเป็นจริงนะครับ นาฬิกาจริงๆมันต้องเอานาทีคิดนาที แล้วก็เอาชั่วโมงคิดชั่วโมงครับทำให้ตรงนี้เราต้องคิดแยกนะครับ จากตรงนี้เราก็จะคิดเป็น 17 นาทีเลยครับ เอาลบกันกลายเป็น 17 นาที ส่วนไอ้ตรงด้านหน้ามันเป็น 10เราก็ต้องบวก 24 ไปก่อน มันก็จะกลายเป็น 34 34ลบ21ก็จะกลายเป็น 13 ครับ ก็จะได้เป็น 13นาฬิกา17 นาทีนะครับ ซึ่งเป็นวันเสาร์นะครับ เมื่อกี้เผลอเขียนคำตอบไปแล้ว แต่แบบบวก 24 แล้วแบบเบลอไง แบบจำอันนี้ได้พอดี โอเคครับ ข้อนี้ก็จะตอบเท่านี้นะครับ ซึ่งเราต้องคิดแยกนะครับ นาทีกับชั่วโมงนะครับเข้าใจหลักการก็พอนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็อาจจะคิดอาจจะเขียนผิดนิดหน่อยนะครับ ขออภัยนะครับ แล้วก็มาดูข้อสุดท้ายของวันและเวลานะครับ เมือง P มีเวลาท้องถิ่น9โมง45นาที แล้วเมือง Q บ่าย 3แล้วก็เมืองกรีนิชบ่ายโมงครึ่งนะครับ ก็คือเมืองกรีนิชมันเป็นเวลามาตรฐานที่0องศาอยู่แล้วเนาะ UTC บวก0อ่ะเราก็จะอยากรู้ว่าเมือง P และ Q มีลองจิจูดเท่าไหร่ ซึ่งเมือง Q มันเร็วกว่าอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นวันเดียวกันทั้งหมด มันเป็นเวลาท้องถิ่นวันเดียวกันทั้งหมดแหละ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้บอกอะไรมานะครับไอ้ตรงนี้มันเป็นบ่ายครึ่ง ตรงนี้เป็นบ่าย 3แสดงว่าตรงนี้มันเร็วกว่า1ชั่วโมงครึ่งนะครับ แสดงว่า Q อะไวกว่า1ชั่วโมงครึ่ง ส่วน P อะช้ากว่าแน่นอนครับ แต่ช้ากว่าเท่าไหร่ก็มาดูนะครับ ถ้าตรงนี้เราลบ30มันจะกลายเป็นบ่ายโมงพอดีนะครับ ถ้าเราลบอีก45เอ้ยถ้าเราลบอีก15มันจะกลายเป็นเที่ยง45นะครับ แล้วเที่ยง45มา9:45ก็ลบ3ชั่วโมงครับ ก็แสดงว่ามันเป็น3ชั่วโมงบวกกับ30แล้วก็บวกกับ15นะครับ ก็จะกลายเป็น3ชั่วโมง45นาทีนะครับ ก็คือ P ช้ากว่ากรีนิชนะครับ3ชั่วโมง45นาทีนะครับ อ่ะพอเราได้ตรงนี้ออกมาแล้ว เราก็จะแปลงเป็นองศาเหมือนเดิมนะครับ โดยการที่คูณ15องศาเข้าไปครับ ตรงนี้เราก็ต้องแปลงให้มันเป็นชั่วโมงก่อนครับ แล้วเราค่อยจะคูณ15องศาได้นะครับ เพราะว่าองศากับชั่วโมงมันเชื่อมกันนะครับ เป็นหน่วยแบบนี้นะครับตรงนี้1กับ 30 30 ก็คือถ้าหาร 60 มันก็จะเป็น1ส่วน2ครับ แล้วก็บวก 1 ไปนะครับ อ่ะถ้าบวกกันได้ออกมามันก็จะกลายเป็น3ส่วน2ครับหรือเป็น 1.5 แล้วก็ไปคูณ 15 องศา คูณ 15 องศาปุ๊บ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 22.5 องศานะครับ ถ้าแปลงเป็นลิปดาก็คือ ที่เขานิยมใช้กันก็คือ 22 องศา จากตรงนี้มันเป็น 0.5 ใช่ไหมครับ 0.5 เราคูณ 60 เข้าไป เพราะว่า 1 องศามี 60 ลิปดา แล้วก็จะกลายเป็น 30 ลิปดานะครับ ข้อนี้ก็จะตอบว่า Q มันตั้งอยู่ 22 องศา 30 ลิปดานะครับ แล้วก็อยู่ทาง east นะครับ เพราะว่ามันไวกว่านะครับ ส่วน P นะครับ มันช้ากว่าอยู่3ชั่วโมง45นะครับ แล้วก็แปลงเหมือนไอ้ตรงนี้เลยครับ เราจะแปลงยังไงก่อนก็ได้นะครับ เราแปลง 45 ก่อนก็ได้หาร 60 เข้าไป มันก็กลายเป็น3ส่วน4ใช่ไหม3ส่วน4ก็เป็น 0.75 มันก็กลายเป็น 375 แล้วก็ค่อยคูณกับ 15ตรงนี้คูณออกมาก็จะได้เป็น 56.25 หรือว่าคิดแบบนี้ก็ได้นะ คิดเป็น อ่ะ3ชั่วโมงเอาคูณ 15 ไปเลย กลายเป็น 45 แล้วก็บวกด้วย3ส่วน4ค่อยมาคูณ 15 อันนี้ก็อาจจะได้คูณเลขน้อยกว่า ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 45 หาร 4 ก็ 11.25 ก็ได้เป็น 56.25 ก็เท่ากันเรียบร้อย จุด25 ตรงนี้เราก็จะแปลงให้มันเป็นลิปดาต่อ โดยการที่ 0.25 มันก็คือ1ส่วน4ใช่ไหมครับ1ส่วน4แล้วก็คูณ 60 องศา เอ้ยคูณ 60 ลิปดา เพราะว่า 1 องศามันเป็น 60 ลิปดา เราก็ตัดกันได้10ห้อง15 ลิปดา แสดงว่าตรงนี้มันก็จะกลายเป็น 56 องศา แล้วก็ 15 ลิปดานะครับ ซึ่งมันช้ากว่า มันช้ากว่าแสดงว่ามันไปทางซ้าย ทางซ้ายมันคือ western นะครับ เพราะว่ามันจาก western ไป east อยู่แล้วครับ แสดงว่าตรงนี้มันก็จะกลายเป็น 56 องศา 15 ลิปดา western นะครับ โอเคครับ เรื่องการคำนวณเวลาก็จะจบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อเรื่องแผนที่กันเลยครับ เดี๋ยวหยุดคลิปก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาอัดใหม่